ตัวหน่อย
ครับ นะครับ ครับผมตี๋เล็กมอลมใจเพื่อนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ ประมาณ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มอลมใจเพื่อนครับ
อยู่ที่
โรงเรียนนาราธิวาสครับ
ที่นราธิวาสเลย
ครับ
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บังคับสอนละมั่ง
มีอนุรักษ์ครับ
แล้วเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สิบแปดสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินบูมกันครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยพันโทเคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ เคยต่อยกันแล้ว
กี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
พัทลุงครับปากใต้
เป็น อ๋อเป็นไงบ้าง
ก็ผลออกมาชนะครับ
อ๋อเคยชนะเข้ามา
ครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
นั้นช่างต่อยครับ
ต่อยเวทเท่าไหร่
นั้นสี่สิบห้ากิโลครับ
แล้ววันนี้ต่อยที่
แบบบอลครับ
ร้อยปอนด์
ครับ
อืมแล้ววันนี้ ให้เขามาแก้มือที่อ้อมน้อย
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เขาแก้แก้มือเราได้ไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ให้ผ่านนะอ่าเพราะมาย้ำเลย
ซ้อมมาอย่างดีเหมือนกันครับ ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือ
ฝีมือวันนี้เลยมาเจอกันใหม่รอบสอง
ครับ
แล้วต่อแล้วล่าสุดเราต่อยใครมาหรือต่อยเขาเนี่ยแหละ
ต่อยกับเขาเนี่ย
อ๋อเลยมาแก้มือกรุงเทพ
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
มาเกินจุดหกครับ
จุดหกก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักหน่อยเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับแข็งแรงเลยครับ
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะเลยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาประมาณสองกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเก้าครั้งครับ
คนจังหวัด
นราธิวาสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
นะครับเป็นกำลังใจผมด้วย
วันนี้พร้อมย้ำชัยนะเอาชนะกลับบ้านด้วยวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องสามเลย
ครับ ครับ ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ